ความแตกต่างระหว่างปุถุชน ผู้ไม่ได้ฟัง กับอริยสาวกผู้ได้ฟัง เมื่อเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกันอย่างนั้น ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตา เป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น และถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้น น้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ภิกษุทั้งหลายหนึ่งกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้น จนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง นี้เป็นความแปลกกัน เป็นความแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่ต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟัง กับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ เราก็ยังเกี่ยวเนื่องกับการเจริญเมตตาอยู่ จะสังเกตไหมว่า ในการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นหรือได้ความเป็นพระอริยบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับเมตตานั้น เราพอนึกได้ไหมว่าที่ผ่านมาเราได้ฟังแล้วว่า เมื่อเราเจริญเมตตา ก็ให้เราเห็นขันธ์ทั้งห้า ที่ปรากฏขึ้นเมื่อเราเจริญเมตตา เห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เห็นว่ามันเป็นทุกข์ เห็นว่าเป็นของว่างเปล่า เห็นของไม่เชื่อฟัง เป็นดังโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นอนัตตา เราเห็นแบบนี้ก็เป็นเหตุให้เราได้ความเป็นอริยบุคคล หรืออีกพระสูตรหนึ่ง เราเห็นว่าเมตตาเนี่ย เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา เราเห็นเมตตาในลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้เรา ได้ความเป็นอริยบุคคล หลุดพ้นจากสังสารวัฏได้เหมือนกัน เจริญเมตตาเห็นสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็เห็นตามความเป็นจริงของมันแบบนี้ก็ได้ หรือเห็นว่าเมตตาเอง ก็เป็นของที่แตกดับไปได้ เราเจริญเมตตา และเราก็พยายามรักษา เอาไว้จนกระทั่ง เราไม่เสื่อม ก็คือไม่เสื่อมจากเมตตานั่นเอง เรามีความชอบใจเรามีความปรารถนาเรามีความยินดี เราดำรงอยู่ในเมตตานั้นน้อมใจไปในเมตตานั้น อยู่มาก แล้วก็ไม่เสื่อม เราทำได้อย่างนี้ตายไปก็ ไปเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา หรือในฉบับมหาจุฬาท่านก็แปลว่า อยู่ร่วม ได้อยู่ร่วมกับเทวดาเหล่าพรหมกายิกา สังเกตไหมว่าอายุของเทวดาพรหมกายิกาเท่าไหร่หนึ่งกัป หนึ่งกัปก็คือตั้งแต่โลกเกิดขึ้นจนถึงโลกถูกทำลาย ระยะเวลาประมาณนี้ก็เรียกว่าหนึ่งกัป แล้วมันมีข้อแตกต่างว่าปุถุชน ก็คือคนที่ยังไม่ได้อะไร หมดอายุขัยจากเทวดาชั้นพรหมกายิกา ก็ไปนรกได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ไปเป็นเปรตได้ แต่สาวกของพระผู้มีพระภาค ก็จะปรินิพพานในภพนั้น เมื่อหมดอายุขัย อันนี้คือก้อนแรกคือก้อนเมตตา อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟัง กับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ทีนี้คำว่าอริยสาวก มีความหมายอยู่ อยู่หลายอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ สาวกที่เป็นอริยะ ตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ หรือจะหมายถึง สาวกของพระอริยะก็ได้ ก็เหมือนก่อนหน้าที่พระองค์ตรัสว่า สาวกของพระผู้มีพระภาค หรืออริยสาวก สาวกของพระอริยะ ถ้าเป็นสาวกของพระอริยะ ก็ได้ยินได้ฟัง แต่ถ้าเป็นปุถุชนก็ไม่ได้ยินได้ฟัง ดังนั้นพวกเราเองก็กำลังสร้างเหตุ ด้วยการได้ยินได้ฟังอยู่ เรามาสั่งสมไปอย่างนี้ทุกวัน ก็มีความเป็นไปได้ที่ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว เราก็ปรินิพพานในภพนั้นไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ว่าการไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ง่าย เราดูว่า เราต้องทำได้ขนาดไหน ดำรงอยู่น้อมใจไปอยู่มากแล้วก็ไม่เสื่อม ตายไปถึงจะเป็นเป็นเทวดาพรหมกายิกา ดังนั้นในระหว่างนี้ที่เรากำลังฝึกหัดก็พยายามเลี้ยงอารมณ์ พยายามทำความตั้งมั่นในเรื่องนี้ให้ได้ อันนี้คือก้อนแรก ก็คือการเจริญเมตตา ในพระสูตรนี้พระองค์กล่าวถึง บุคคลสี่จำพวกนี้เราเพิ่งถึงจำพวกแรก จำพวกที่สองคืออะไรเอ่ย ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้มีจิตประกอบด้วยกรุณา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยกรุณา เป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น ถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น ไม่เสื่อมด้วยนะ เมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าอภัสระ ภิกษุทั้งหลายสองกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าอภัสระ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอภัสระนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอภัสระนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง นี้เป็นความแปลกกัน เป็นความแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่ต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟัง กับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ เช่นเดียวกันกับการเจริญกรุณา ก็เหมือนกับเมตตาว่าเราต้องทำให้ได้มาก เราต้องมีความยินดี และเราก็ต้องไม่เสื่อม เมื่อตายไปก็จะถึงไปเป็นเทวดาชั้นอภัสระ แล้วมีอายุสองกัป ต่อไปก็เป็นความต่างระหว่างสาวกของพระอริยะผู้ได้ฟัง ก็คือเมื่ออายุขัยของเทวดานั้นหมดก็ปรินิพพานในภพนั้น ส่วนปุถุชนที่ไม่ได้ฟัง หมดอายุขัยสองกัปเสร็จก็ต้องมาเกิดในนรกบ้างเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเกิดเป็นเปรตบ้าง อันนี้ก็คือการทำจิตประกอบด้วยกรุณา เมตตาได้หนึ่งกัป กรุณาได้สอง พระสูตรนี้เราก็จะเห็นว่าเทวดาชั้นพรหม กับอภัสระอยู่ติดกัน ถ้าเรา กลับย้อนไปนึกถึงพระสูตรที่พระเจ้าตรัสว่าที่พระองค์เจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี ก็ไม่ได้กลับมาสู่โลกนี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัป ช่วงโลกเสื่อม พระองค์ก็ อยู่ที่อภัสระ โลกกลับเจริญขึ้นก็มาอยู่ที่ชั้นพรหม ชั้นพรหมตรงนั้นที่อยู่ ก็ได้เป็นท้าวมหาพรหมเราก็จะได้เห็นว่า สองชั้นอยู่ติดกันขึ้นขึ้นลงลง ตามเหตุปัจจัย ต่อมาอันที่สาม ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในกรณีนี้มีจิตประกอบด้วยมุทิตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวา เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยมุทิตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น และถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้น น้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ภิกษุทั้งหลายสี่กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง นี้เป็นความแปลกกันเป็นความแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่ต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟัง กับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ เทวดาชั้นสุภกิณหะ อายุ สี่กัป มาถึงด้วยการเจริญมุทิตา และอันสุดท้ายถ้าเราเจริญอุเบกขา และก็รักษาอารมณ์ให้เหมือนเดิม ว่า ชอบใจปรารถนายินดี ดำรงอยู่น้อมใจไปอยู่มากและไม่เสื่อม เมื่อตายไปจะเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เหล่าเวหัพพละ และมีอายุห้าร้อยกัป คิดดูว่าอายุห้าร้อยกัป แต่ถ้าเป็นปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง แม้จะมีอายุยืนยาวห้าร้อยกัป ก็ยังต้องมาเกิดในนรกบ้าง สัตว์เดรัจฉานบ้าง เปรตบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ก็จะปรินิพพานในภพนั้น เมื่ออายุขัยห้าร้อยกัปของเทวดาชั้นนี้หมดสิ้นไปแล้ว นี่แหละคือความต่างระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟังกับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ให้เราได้เห็นเลยว่าการที่เรามาฟังธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวัน มันก็มีผลดีอย่างนี้ อันนี้คือในแง่มุมของการที่เราเจริญเมตตา เรารักษาเมตตาได้ กรุณาได้ มุทิตาหรืออุเบกขาได้ รักษาอารมณ์อันนี้ไว้ไปจนกระทั่งเสียชีวิต ก็จะไปเกิดตามกำลังของเหตุปัจจัยที่เราสร้าง เมตตาไปเป็นพรหมกายิกา อายุหนึ่งกัป กรุณาไปเป็นเทวดาชั้นอภัสระ อายุสองกัป มุทิตาไปเป็นเทวดาชั้นสุภกิณหะ สี่กัป อุเบกขาไปเป็นเทวดาชั้นเวหพละห้าร้อยกัป กลุ่มหนึ่งปรินิพพานในภพนั้น หมดอายุขัยปุ๊บก็ปรินิพพาน อีกกลุ่มหนึ่งต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป หวังว่าพวกเราจะเป็นกลุ่มที่ปรินิพพานในภพนั้นไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก พยายามเป็นอริยสาวกผู้ได้ฟัง หรือสาวกของพระอริยะผู้ได้ฟัง